กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของพิษรักแรงหึงกันเพื่อน มีสองเฒ่านะเปิดศึกชิงนางกันเพื่อนชอบผู้หญิงคนเดียวกันตกลงกันไม่ได้ ก็เลยมีคนหนึ่งตายคนหนึ่งติดคุกกันเพื่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าป้าเยากันเพื่อนอายุ 44 ปีก่อนหน้านั้นแกมีสามีชื่อว่าตาตอกกันเพื่อนอายุ 62 ปีสองคนนี้อยู่กินกันได้ประมาณ 4-5 เดือนกันเพื่อน หลังจากนั้นป้าเยาก็เลิกกับตาตอกไป แล้วก็มาอยู่กับผู้ชายอีกหนึ่งคนชื่อว่าตาดอนอายุ 74 ปีกันเพื่อน ตัวของตาดอนแกเป็นผู้พิการกันเพื่อน แขนขาอ่อนแรงเดินไม่ค่อยไหวเดินกระเพกกระเพก ตัวของป้าเยาเองแกก็รับจบไปกันเพื่อน หลังจากอยู่กินกันนะตรงนี้เองมันก็ไม่มีปัญหากันเพื่อน แต่ประเด็นสำคัญคือ 3 คนผัวเมียนี้เขาชอบกินเหล้ากันเพื่อน คนหนึ่งเป็นถ่านไฟเก่าอีกคนหนึ่งเป็นถ่านไฟฉายให้ไม่ใช่นะครับ ตัวของตาตอกตัวของตาดอนเองเขาชอบนั่งกินเหล้าด้วยกันกันเพื่อน เวลากินเหล้าทีไรตัวของตาตอกแกจะเมาเลือนกันเพื่อน เมาทีไรก็จะลวนลามป้าเยากันเพื่อน ถือว่าเป็นวัวเคยค้าม้าเคยขี่เป็นเมียเก่าเอามือไปจับตูดเอามือไปลูบเป้าลักษณะเป็นแบบนั้น บางครั้งบางทีก็มีการกระชากเข้าไปในที่ลับเหมือนจะทำอะไรสักอย่างกันเพื่อน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่ากันเพื่อน แต่มันจบกันด้วยดีตกลงกันได้ แต่สุดท้ายท้ายสุดเหตุการณ์ก็บานปลายจบด้วยความตายกันเพื่อน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมารัฐบาลเขาแจกเงินหมื่น3คนนี้ได้เงินหมื่นกันเพื่อน ถือว่าอยู่ในกลุ่มเปราะบางกันเพื่อน หลังจากได้เงินหมื่นก็มีการซื้อเหล้ามากินกันกันเพื่อน นัดมากินกันนัดมาสังสรรค์กันกันเพื่อน ทีนี้พอกินเหล้าไปเหล้ามาตัวของตาต๊อกก็ออกนิสัยลุ่มล่ามนิสัยเรื้อนเหมือนเก่าเหมือนเดิมมีการลวนลามป้าเยาตัวของตาดอนเองรอบนี้แกอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนเห็นมาบ่อยเห็นมานานก็เลยมีปากมีเสียงกับตาต๊อกกันเพื่อน พยายามบอกตาต๊อกบอกอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ดีแต่ตาต๊อกแกไม่เชื่อกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดสองคนนี้ก็เลยทะเลาะกันกันเพื่อนประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ตัวของตาดอนเองแกพิการกันเพื่อนแขนขาแกอ่อนแรงแกก็เลยหาตัวช่วยด้วยการไปเอาค้อนตอกตะปูมา หลังจากนั้นแกก็เอามาตัดตุ้มหมุยใส่หัวของตาต๊อกกันเพื่อน เรียกว่าตีแบบไม่ยั้งตีแบบไม่นับตีเป็นตะปูกันเลยทีเดียวกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดตาต๊อกตายกันเพื่อน เรื่องราวความอีลุงตุงนางของความรักสามเศร้าเราสามคนเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของตาดอนโดนข้อหาอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพัฒนาพิบาลตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬกันเพื่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งนับชื่อจริงๆของเขาก็คือนางสาวนงเยาชัยวงศ์กันเพื่อนอายุ 44 ปี ผมขอเรียกว่าป้าน้ำก็แล้วกันไม่ใช่นะครับผมขอเรียกว่าป้านงเยาก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของป้านงเยาเองแกเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนแม้ว่าหน้าตาแกจะบ้านๆแต่แกอร่อยที่น้ำซุปให้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะครับตัวของป้าเยาเองแกเป็นสายดื่มสายดริงกันเพื่อนชอบดื่มชอบกินเดินตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็ไปกินเหล้ากับคนนั้นทีคนนี้ที ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วตัวของป้าเยาไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อนเป็นคนในหมู่บ้าน เขาชื่อว่านายลำพองสัตยผลเงินเพื่อนอายุ 62 ปีชื่อเล่นว่าต๊อกผมขอเรียกว่าตาต๊อกก็แล้วกัน ตัวของป้าเยากับตาต๊อกเองไปเจอกันในวงเล่ากันเพื่อน หลังจากนั้น2คนนี้ก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยากันเพื่อน เป็นความสัมพันธ์แบบ 40 ดีกรีกันเพื่อน เป็นความรักในวงเล่า แล้วก็มาเอากันแล้วก็เป็นผัวเมียกันกันเพื่อนสองคนนี้อยู่กินกันได้ประมาณ 5-6 เดือนกันเพื่อน หลังจากนั้น2คนนี้ก็แยกย้ายกันไปเติบโต เนื่องจากว่าปัญหาทางธุรกิจให้ไม่ใช่นะเนื่องจากอะไรอันนี้ไม่ทราบกันเพื่อนอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องอาจจะลีลาไม่เข้ากันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ตัวของป้าเยากับตาต๊อกเองเลิกลากันไปกันเพื่อน ทีนี้ตัวของป้าเยาเองนะหลังจากเลิกลากับตาต๊อกมาแกก็มาเจอกับผู้ชายอีกหนึ่งคนกันเพื่อนคนคนนี้มีชื่อจริงว่านายอุดรแพ่งศรีสารอายุ 74 ปีชื่อเล่นว่าดอน ผมขอเรียกว่าตาดอนก็แล้วกันกันเพื่อน ตาดอนเองแกเป็นผู้พิการกันเพื่อนแขนขาอ่อนแรงกันเพื่อนเดินไม่ค่อยไหวเดินกระเพกกระเพกแต่ตรงนี้เองไม่มีปัญหาในแนวนอนมีปัญหาเฉพาะตอนเดินกันเพื่อนเดินกระเพกอย่างเดียวแต่เวลานอนกระเด้าได้เหมือนเก่าเหมือนเดิมตัวของป้าเยาแกก็เลยรับจบไปกันเพื่อนสองคนนี้อยู่กินกันฉันสามีภรรยาได้ประมาณ 3-4 เดือนกันเพื่อน ตัวของตาดอนเองแกก็เป็นคนดื่มคนดริงเช่นเดียวกันกันเพื่อนความสัมพันธ์แบบ 40 ดีกรีในวงเล่าเช่นเก่าเช่นเดิมกันเพื่อน ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้กันเพื่อน3คนนี้นั่นก็คือตาดอนตาต๊อกและก็ตัวของป้าเยาเองเขาชอบนั่งกินเหล้าด้วยกันกันเพื่อน แม้ว่าตัวของตาต๊อกกับป้าเยาจะเลิกลากันไปความสัมพันธ์แบบผัวเมียจบลงแต่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนในวงเล่ายังคงอยู่กันเพื่อน ตัวของตาต๊อกยังคงแวะเวียนมากินเหล้ากับป้าเยากันเพื่อน โดยมีตาดอนนั่งกินด้วยกันเพื่อน3คนผัวเมียคนหนึงเป็นถ่านไฟเก่าอีกคนหนึงเป็นถ่านไฟฉายนั่งกินเหล้าด้วยกัน3คนประจำกันเพื่อน บางครั้งบางคราวก็มีปัญหากันบ้างเนื่องจากว่านิสัยของตาต๊อกแกไม่ค่อยดีกันเพื่อน แกถือว่าป้าเยาเป็นเมียเก่ากันเพื่อนวัวเคยค้าม้าเคยขี่จิ๋มเคยเอากันเพื่อนลักษณะแบบนี้มันเคยมือกันอยู่ เวลาเมาทีไรตัวของตาต๊อกแกก็จะลวนลามกันเพื่อนเอามือลูบตูดเบาๆเอามือลูบจิ๋มบางๆกันเพื่อน ลักษณะเป็นการลวนลามในวงเล่ากันเพื่อน บางครั้งบางทีนั่งกินเหล้าอยู่ดีๆตัวของตาต๊อกก็ฉุดกระชากป้าเยาเข้าไปในที่มืดกันเพื่อนเห็นแต่หลังไวๆเห็นแต่ตูดแวบๆกันเพื่อน ไม่รู้ว่าไปทำอะไรกันกันเพื่อน ตัวของตาดอนได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนื่องจากว่าแขนขาแกไม่ดีกันเพื่อนเห็นแต่ตัวของป้าเยากับตัวของตาต๊อกเข้าไปในที่มืด ลักษณะเป็นความสัมพันธ์แบบอีลุงตุงนางโคตรๆกันเพื่อน แต่เรื่องราวนี้มันยังไม่บานปลายกันเพื่อน มีการด่าทอกันบ้าง มีการตำหนิกันบ้าง หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปกันเพื่อน จนกระทั่งวันที่ 28 กันยายนปีพ.ศ.
2567 กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกากันเพื่อนก่อนหน้านั้นรัฐบาลเขาแจกเงินหมื่นกันเพื่อน3คนนี้เป็นกลุ่มเปราะบางกันเพื่อนเรียกว่ากอบกันเลยทีเดียวก็เลยได้เงินหมื่นมา3คนนี้ก็เลยไปกดมาแล้วเอามาซื้อเหล้ากินกันเพื่อน3คนนี้นัดแนะกันไปที่กระท่อมปลายนาท้ายหมู่บ้านกันเพื่อนเป็นกระท่อมของตาดอนกันเพื่อนกระท่อมมุงฟางกลางทุ่งนาขี่กระต่ายคือมองพักใจชายคนที่พายจากใจสาว กลับมานอนลีตั้งแต่วันที่ไอหูข้าวจะร้องทำไมร้องไปเรื่อยนะครับกระท่อมหลังนี้เป็นกระท่อมของตาดอนกันเพื่อนเป็นเหมือนฮาเลมไว้สำหรับตาดอนกินเหล้ากันเพื่อนเวลาอยากโซโล่ใส่เดี่ยวกับป้าเยาแกก็จะนัดป้าเยามากินเหล้าที่นี่หลังจากนั้นตาดอนก็จะมีการจับสองขาชัยโยชัยโยพาตัวของป้าเยาขึ้นสวรรค์นำกันองลององลองกันเพื่อนเรียกว่าเป็นสถานที่แห่งความสุขกันเพื่อนสามคนนี้นัดเจอกันมาฉลองเงินหมื่นกันเพื่อนซื้อเหล้าออกมาซื้อกับแก้มออกมาตัวของป้าเยาแกเป็นแม่ครัวกันเพื่อนทำกับแก้มให้กับอดีตสามีและสามีใหม่กินกันเพื่อนสามคนนี้ก็กินเหล้าไปด้วยกันเรื่อยๆกันเพื่อนตัวของป้าเยาแกก็ทำกับข้าวไปยกมาเสิร์ฟกันเพื่อนมีความสุขกระหนุงกระหนิงกัน3คนกันเพื่อนหลังจากกินเหล้าได้สักพักหนึ่งทีนี้ต่างคนต่างเมากันเพื่อนนิสัยเดิมๆของตาต๊อกก็ออกกันเพื่อนเห็นป้าเยาเป็นเหมือนบัวเคยค้าม้าเคยขี่แกก็เข้าไปลวนลามกันเพื่อนจังหวะที่ป้าเยากำลังก้งโค้งทำกับข้าวอยู่นั่นเองตัวของตาต๊อกเองแกก็เข้าไปข้างหลังกันเพื่อนเอามือลูบตูดเบาๆเอามือปัดจิ้มบางๆกันเพื่อนลักษณะเป็นการสแควตแผ่นสร้างความเสียวซ่านให้กับป้าเยาให้ไม่ใช่นับสร้างความตระหนกตกใจให้กับป้าเยาเป็นอย่างมากกันเพื่อนป้าเยาได้แต่ร้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกันเลยทีเดียวกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของตาดอนแกก็เห็นกันเพื่อนแกก็เลยตำหนิบอกจะทำแบบนี้เลยมากินเหล้าด้วยกันทำไมมาทำแบบนี้ต่างคนต่างอยู่คนนึงเป็นผัวเก่าคนนึงเป็นเมียเก่าอย่ามายุ่งกันเลยตัวของตาต๊อกแกไม่ฟังกันเพื่อนพยายามฉุดกระชากลากแขนป้าเยาไปในที่เปี่ยวที่เหงากันเพื่อนไปที่ท้ายเถียงนากันเพื่อนลักษณะจะโซโล่ใส่เดี่ยวอีกแล้วกันเพื่อนตัวของป้าเยาเองแกก็พยายามปัดป้องกันเพื่อนแกบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยอยู่ต่อหน้าผัวใหม่มันไม่ดีกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของตาต๊อกกับตาดอนก็มีการด่าทอกันกันเพื่อนด่ากันได้สักพักหนึ่งตัวของตาต๊อกจะเปิดตาดอนกันเพื่อนปรีเข้ามาจะทำร้ายตาดอนกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของตาดอนแกนั่งอยู่บนเถียงนาแกเหลือไปเห็นค้อนตีตะปูพอดีกันเพื่อนค้อนตีตะปูอันนี้แกเอามาไว้ซ่อมเถียงนากันเพื่อนแกก็เลยคว้าค้อนตีตะปูมาถือไว้กันเพื่อนจังหวะที่ตัวของตาต๊อกปีมาทำร้ายกำลังจะสาดหมัดตรงกำลังจะสาดหมัดอัปคัตใส่ตัวของตาดอนตัวของตาดอนแกก็เลยตัดสินใจใช้ค้อนตีไปที่หัวของตาต๊อกกันเพื่อนคนหนึ่งสาดหมัดคนหนึ่งสาดค้อนกันเพื่อนค้อนของตาดอนตีไปโดนขมับของตาต๊อกกันเพื่อนเรียกว่าโดนขมับแบบเต็มๆเจาะไปที่ขมับกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของตาต๊อกก็ดิ้นเป็นไก่ถูกตีหัวกันเพื่อนค้อนตอกตะปูเจาะไปที่ขมับเพื่อนๆก็นึกภาพเอากันเพื่อนมันแรงขนาดไหนมันเจ็บขนาดไหน ตัวของตาต๊อกดิ้นทุรนทุรายอยู่กลางเถียงนากันเปื้อน หลังจากตาต๊อกถูกเปิดในดอกแรกดอกต่อมาก็ตามไปกันเปื้อน ตัวของตาดอนโดดลงจากเถียงนา หลังจากนั้นเขาก็ใช้ค้อนอันเก่าอันเดิมกระหน่ำซ้ำตีไปที่ศีรษะของตาต๊อกกันเปื้อน ตีเอามันตีเอาตายกันเลยทีเดียวกันเปื้อน จากความโมโหความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัด เห็นมาบ่อยครั้งเห็นมาหลายคราวว่าตัวของตาต๊อกลวนลามเมียมันสะสมความแค้นกันเปื้อน ตัวของตาดอนไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเปื้อนกดไปที่ศีรษะอีกหลายทีกันเปื้อนเสียงดังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะกันเลยทีเดียวกันเปื้อนเหมือนเอาค้อนตอกตะปูเหมือนเอาค้อนตีลูกมะพร้าวหลังจากตาดอนตีจนกระหน่ำหนำใจหลังจากนั้นตาดอนก็ยังไม่หยุดกันเปื้อน เขาตัดสินใจวางค้อนลงนึกว่าจะหยุดแต่เขาไม่หยุด เขาเดินไปเอามีดทำครัวมากันเพื่อน หลังจากนั้นก็ใช้มีดทำครัวสับไปที่หน้าของตาต๊อกอีกหลายทีกันเพื่อน สับเป็นลาบหมูสับเป็นลาบไก่กันเลยทีเดียวกันเพื่อน เสียงดังฉึบฉึบฉึบตรงนี้เองไม่ใช่เสียงสับหมูแต่เป็นเสียงสับหน้าตาต๊อกกันเพื่อน หลังจากตาต๊อกถูกสับถูกตีตรงนี้เองแกก็ดิ้นทุรนทุรายได้สักพักหนึ่งกันเพื่อน ลมหายใจของแกค่อยๆแผ่วลงสายตาของแกค่อยๆปิดลงกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดตัวของตาต๊อกแกก็ตายคาเถียงนากันเพื่อน ส่วนตัวของตาดอนและป้าเยาเองนะครับยืนงงๆอยู่สักพักหนึ่งกันเพื่อน หลังจากนั้นสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจชิ่งกันเพื่อนเดินหนีออกจากเถียงนา เดินเข้าหมู่บ้านมากันเพื่อน จังหวะนั้นเองก็มีชาวบ้านลัดตลาดขี่รถไปที่เถียงนาของตาดอนกันเพื่อน ผมไม่แน่ใจว่าจะไปทำอะไรไปหาตาดอนไปกินเหล้าไปดูดม้าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ ปรากฏว่าไปเจอร่างของตาต๊อกนอนตายอยู่ที่เถียงนากันเพื่อน หลังจากนั้นชาวบ้านคนนี้ก็ขี่เข้ามาในหมู่บ้านกันเพื่อนมาบอกผู้นำชุมชนมาบอกผู้ใหญ่บ้าน บอกว่ามีคนตายที่เถียงนานั่นก็คือตาต๊อกกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านก็เลยติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ปรากฏว่าในขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเขาออกตรวจพอดีกันเพื่อนพอได้รับรายงานพอได้รับแจ้งจากวิทยุ ตรงนี้เองเขาก็ขี่ตรวจไปเรื่อยๆ ไปเจอตัวของตาดอนกับป้าเยาเดินอยู่ข้างถนนกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดเขาก็เลยคุมตัวสองคนนี้ไปสอบกันเพื่อน เนื่องจากว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นเถียงนาของตาดอนและตัวของตาดอนมีเสื้อเปื้อนเลือดตรงนี้เองสายตรวจก็เลยคุมตัวไปสอบ หลังจากตัวของตาดอนถูกจับกุมไปที่สถานีตำรวจสภ.เซกาตรงนี้เองก็มีการสอบการเข็นตัวของตาดอนอยู่นานสองนาน หลังจากนั้นแกก็เลยรับสารภาพว่าแกเป็นคนลงมือฆ่าตาตอกกันเพื่อน สิ้นสุดทางรักสิ้นสุดทางเพื่อนกันเพื่อน ตัวของตาดอนแกก็รับสารภาพแบบหน้าซื่อๆแบบหน้าใสๆว่าตัวของแกนี่แหละเป็นคนฆ่าตาตอกเนื่องจากความหึงหวงกันเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่าตาดอนเบาๆหลังจากนั้นก็แจ้งข้อหาให้กับตาดอนหนึ่งข้อหา นั่นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตรา 288 กันเพื่อน อัตราโทษก็คือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี และมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตกันเพื่อน นี่ก็คือข้อหาที่ตัวของตาดอนได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อน ส่วนตัวของป้าเยาเองแกไม่มีความผิดกันเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจกันเป็นพยานเนื่องจากว่าแกไม่ได้ลงมือฆาตกรรมครั้งนี้กันเพื่อน ตัวของตาดอนรับจบรับเจ็บไปกันเพื่อน ให้ป้าเยาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก ส่วนตัวของแกจะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ข้างในกันเพื่อน หลังจากนี้ไปตัวของตาดอนก็ต้องจรรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนติดคุกตอนแก่มันจะแย่เอานะนายตรงนี้เองอยากจะเตือนไว้กันเพื่อนเป็นคนแก่ใช้ชีวิตในเรือนจำโคตรลำบากกันเพื่อนเนื่องจากว่าคนแก่โรคเยอะกันเพื่อนต้องหายากินต้องหายาใช้ทีนี้ในเรือนจำยามันไม่พอกันเพื่อนเจ็บออดๆแอดๆก็ได้แต่ยาพารากันเพื่อนตัวของลุงดอนเองผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้ออกมาจะมีชีวิตอยู่หรือเป็นกระดูกแล้วกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวที่โคตรอิลุงตุงนางกันเพื่อนความสัมพันธ์ที่เลิกกันไม่ขาดคนหนึ่งอยากเลิกลาคนหนึ่งยังติดใจในรสสวาทติดใจในกลิ่นปลาเค็มถือว่าวัวเคยค้าม้าเคยขี่ก็อยากได้อีกแต่ผัวใหม่เขาไม่ยอมก็เลยเกิดศึกชิงนางศึกชิงจิ๋มสุดท้ายท้ายสุดมีคนตายมีคนติดคุกกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของป้าเยากันเพื่อนสาวสวยหน้าตาดีที่มีผัวสองคนคนแรกเป็นถ่านไฟเก่าคนที่สองเป็นถ่านไฟฉายให้ไม่ใช่นะครับคนแรกไม่ยอมเลิกลาคนที่สองก็ได้มาตรงนี้เองมันก็เลยพัวพันอิลุงตุงนางกันโคตรโคตรกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม